เต็นท์รถมือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะวิวจะมาแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เก๋ง Honda Jazz ตัว อาร์ เอส รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่มาพร้อมกับดีไซน์โฉบเฉี่ยวหรูหราและทันสมัยมากขึ้น รองรับทุกไลฟ์สไตล์ในการขับขี่นะคะ และระบบความปลอดภัยครบครันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของด้านหน้ารถกันดีกว่านะคะสำหรับไฟส่องสว่างของเจ้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับหลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะคะและนั้นไม่พอยังมีกระจังหน้าโครเมียมแบบใหม่นะคะ และมาพร้อมกับโลโก้ของเจ้าตัว อาร์ เอส ตรงรุ่นเขาเลยนะคะและนั้นไม่พอ เดี๋ยวเรามาดูกันชนหน้านะคะ ออกแบบแบบสปอร์ตเลยนะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ากันเลยทีเดียวนะคะ สวยๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว อาร์ เอส ที่ออกแบบกระจกมองข้างเนี่ยเป็นตัวสีดำและมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวท็อปสุดๆ เท่านั้นไม่พอ เดี๋ยวเรามาดูล้อนะคะ ล้อตัวท็อปจากโรงงานเลยค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อแบบสปอร์ตเลยออกแบบมาอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เราไปชมในส่วนของด้านหลังของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ว่าสวยงามขนาดไหน เนาะ สำหรับเจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะคะ ออกแบบมาอย่างแบบสวยหรูดูดี ที่มาพร้อมกับไฟถอยนะคะ ไฟถอยรถที่ปรับได้ทั้ง สาม ขนาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถอยหลังซ้ายขวาแล้วก็ถอยหลังตรงสะดวกในการถอยรถกันเลยทีเดียว ด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้ของตรงรุ่นเลยนะคะ อาร์ เอส จะเป็นระบบเครื่องยนต์ของ iVTEC นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะ ที่มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านหลังเลยค่ะ สวยเลยทีเดียว ตัวนี้เนาะรองรับน้ำมันนะคะ อี แปดห้า นะคะ ตามด้านหลังเลย อ่าและในตัวนี้นะคะ กันชนหลังเนี่ยออกแบบมาดีไซน์แบบสปอร์ต สวยหรูเลยค่ะ เข้ากับตัวรถได้ดีกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมากันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยววิวพาไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยและกว้างขวางขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องโดยสารของตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ว่าจะเป็นยังไงสวยงามกว้างขวางขนาดไหน อุปกรณ์ครบครันขนาดไหน เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Honda Jazz ตัวนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับการออกแบบพื้นที่ห้องโดยสารนะโดยขนาดใหญ่กว้างขวางสะดวกสบายนะพี่สะท้อนความสปอร์ตผ่านเบาะนั่งดีไซน์ใหม่นะคะ ที่ตกแต่งด้วยด้ายสีส้มนะ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ให้ทุกการเดินทางของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่วางแก้วนะคะ บริเวณคอนโซลกลางพี่และด้านคนขับ พนักเท้าแขนนะคะ พร้อมกล่องเก็บอุปกรณ์ขนาดใหญ่เลยจ้า ในส่วนของระบบสตาร์ทนะคะ เครื่องยนต์แบบอัจฉริยะเลยค่ะคุณลูกค้าจะเป็นปุ่ม push start นะ สะดวกสบายในการ กด ปิดกดเปิดเนาะสตาร์ทรถเท่านั้นไม่พอสะดวกด้วยกุญแจ Smart Entry นะคะลูกค้า อ่าสวยๆเลย เท่านั้นไม่พอเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันดีกว่าค่ะ พวงมาลัยเนี่ยจะออกแบบเป็น multifunction นะคะ ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเนี่ยจะมี เจ็ด speed กันเลยทีเดียวอ่าเราจะเรียกว่าอ่า paddle shift นะคะลูกค้า และมีระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติด้วยค่ะทำไมไม่พอนะคะ เรายังมีปุ่มอ่า Econ Mode นะ เป็นระบบช่วยลดการใช้พลังงานของรถยนต์กันเลยค่ะ แต่เรามาดูในระบบเครื่องเสียงกันนะคะ ในห้องโดยสารเนาะระบบเครื่องเสียงเนี่ยจะออกมาเป็นจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะพี่ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับ Apple อ่า CarPlay ด้วยนะ มี Google Map เนาะนำลูกค้าไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย หน้าจอเนี่ยแสดงผลการเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สายได้ด้วยนะคะเอ่อไม่ว่าเอ่อจะเป็นระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ Bluetooth ยู เอส บี อะไรต่างๆ เล่นได้หมดนะพี่ถ้าไม่พอเนี่ยระบบปรับอากาศเนี่ยแอร์เนี่ยแบบดิจิตอลนะคะ ปุ่มสัมผัสใช้งานได้ง่ายกันเลยทีเดียวค่ะ และในส่วนระบบของเกียร์เนี่ยเกียร์เนี่ยของเราจะเป็นระบบอัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ สำหรับระบบ ปกป้องความปลอดภัยจากตัวรถนะคะ ระบบถุงลมเนี่ยหรือว่า เอ บี เอส เนี่ยเรามีให้ตั้ง หก ตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าด้านหน้าคนขับ ด้านหน้าคนนั่งข้างคนขับนะ แล้วก็ด้านข้างนะคะเท่านั้นไม่พอยังมีตรง ด้านหลังในตัวม่านของรถอีกทีนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เราได้ชมความสวยงามของเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววิวจะทวนอีกรอบนะคะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นไหนสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถ Honda Jazz นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะลูกค้า ราคาของเราอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะใครอยากจะ หารถผ่อนสบายๆและโปรฟรีดาวน์วิวแนะนำเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้กับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆและเรายังรับประกันในส่วนของตัวรถนะคะมากกว่าสิบรายการนานหนึ่งปีเต็มค่ะและสำหรับช่วงท้ายรายการแล้วนะคะเราก็ฝากติดตามนะคะช่องทางการติดต่อของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เพจหลักของเรานะคะกับรถยนต์มือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้านะคะหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะพี่หรือว่าจะเป็นน้องใหม่ TikTok หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะใน Line แอดของเรา ยี่สิบเก้า Automobile นะคะพี่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะจะได้ พามาชมกิจกรรมใหม่ๆหรือแนะนำรถใหม่ๆกันนะคะสำหรับวันนี้วิวขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Honda Jazz ตัวนี้ค่ะสวัสดีค่ะ